Thank you ค่ะ thank you คุณฟ้าเบา thank you ค่ะ อืม คุณจำชอบมีปัญหาเรียกร้องความสนใจ อยากได้แต่ยอด sub แต่ไม่มีความสามารถ โอ้อย่าเพิ่งไปว่าเขาเขาคุณโอ้ละเนาะคือ เราก็มอง มองไม่มองลบนะคะ ก็มอง ก็ช่วยพยายามช่วยแก้ปัญหานะ อืม นะ มาดาม ไปตามดูมาดามช่องทุกช่องค่ะ ขอบคุณนะครับลำดวน คงจะไม่ทำหรอกค่ะเพราะตูมตามมาตั้งแต่แรกและ <laughs> คุณอ่านิด เอ่อคุณนัทธิดาอะไรก็เป็นไปได้ คุณอย่าเพิ่งการันตีนะคะ ขนาดความคิดเขายังพูดออกมาได้เลยว่าฝั่งนู้นจะซื้อคุณคิดไหม นะอืมเป็นฉันฉันไม่พูดแบบนั้นนะถ้าใจไม่คิด อืมหรือว่าไม่มีความหวังนะจ๊ะคุณปิ่นมนัส น้องเขาขอช่องคืนไม่ได้พูดว่าใครเสนออะไร ให้นั่นไง เออคุณ พี